กราบนมัสการองค์หลวงตา กราบท่านแม่ชีกราบ อาจารย์หมอนะคะแล้วก็กราบกัลยาณมิตรทุกท่านกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ เอ่อคราวที่แล้วที่ เอ่อมาส่งกันบ้านองค์หลวงตาก็ องค์หลวงตาก็ ชี้แนะว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ แล้วช่วงนี้ก็พยายามทำบ้านให้เป็นวัด ตอนเช้าก็ ขึ้นมาทำวัดเช้าทุกวัน คิดว่าไม่มีขาดสักวันนะเจ้าคะต้องกราบขอบพระคุณท่านแม่ชีทุกท่านที่ สร้างลายอันนี้ขึ้นมา มีประโยชน์มากเจ้าค่ะ อันหนึ่งที่ เมื่อ สองวันก่อนก่อนที่จะมากราบองค์หลวงตา ก็ ปกติคือ ปฏิบัติสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ ก็เห็นทุกสังขารแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอะไรแล้วก็ผ่านไปก็คือปฏิบัติทุกวันทุกวัน เปลี่ยนความพยายามให้เป็นฉันทะ แต่มีอยู่สองวันก่อนที่มีปัญหาแล้วก็มีผัสสะเข้ามา ก็เกี่ยวกับเรื่องลูกอะค่ะแต่คราวที่แล้วองค์หลวงตา เอ่อ บอกว่าให้พิจารณาเรื่องความยึดด้วย ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สะไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ยึด ยิ่งยึดยิ่งทุกข์ โยมก็กลับไปพิจารณาเจ้าค่ะ แล้วก็เมื่อสองวันก่อนมีผัสสะมา ทุกทีก็จะ เห็นสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจแต่คราวนี้ มันน่าจะเป็นเรื่องลูกแล้วก็เลยมันก็เลยเกาะเกี่ยวพัวพัน ก็พยายาม มีความพยายามที่จะ ตัด พยายามที่จะละ ปรากฏว่าเห็นตัวตนขึ้นมาเลยว่า ยิ่งพยายามที่องค์หลวงตาบอกว่าถ้ามีความเจตนาตั้งใจจงใจพยายาม อันนั้นก็คือตัวตนล้วนๆแต่ตอนนั้นที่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 โดน คือไม่เห็นเจ้าค่ะ ก็ดิ้นดิ้นดิ้นเอ๊ะมันก็ไม่หลุดสักทีก็แบบรวบรวมความรู้ทั้งหลายที่เรียนมาอืมแกอยากจะเกิดเป็นลูกเขาเหรอถ้าเกิดแกไปแกติดไปแกตายตอนนี้นี่แกแย่แน่ๆเลยแล้วก็ ชีวิตนี้จริงๆมันก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่งก็แบบ เอาความรู้ทุกอย่างมาทุ่มเทใส่ มันก็ยังไม่หลุดเจ้าค่ะจน เมื่อวานนี้ก็ไปออกกำลังกายตามปกติ คือตอนเวลาออกกำลังกายเนี่ยจะมีสมาธิกับการออกกำลังกายแล้วก็แบบคอนเซนเทรตแล้วก็แบบ คือรู้เนื้อรู้ตัว ปรากฏว่าอยู่ๆมันมันหลุดมันหายไป แล้วมันก็โล่ง แล้วก็กลับมาดูเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์หลวงตาสอนเนี่ย มันถูกต้องมันใช่ มันเป็นจริงๆ คือถ้าเมื่อไหร่ถ้าเรามีเราเมื่อไหร่ ก็คืออย่างที่แม่ชีมุ้ยบอกมีเราเมื่อไหร่ก็ชิบหายเมื่อนั้น ถ้าตั้งต้นด้วยเราเมื่อไหร่ การปฏิบัติอันนี้คือล้มเหลว ก็ไม่มีอะไร ขอความเมตตาจากองค์หลวงตาชี้แนะเจ้าค่ะ
อ่ะแปลก่อน
So uh, the lady report what she has practiced and her situation earlier, uh, because uh, last time Luang Ta give her suggestion to to see the world as the way it is, to see the formation as formation, and the non-formation as a non-formation, meaning that all the formation is just something that arises subject to his, something like that. And she report about her situation earlier that normally she can practice like it and she can identify what is formation and just like uh, embrace the way it is. But some kind of situation that relate to the one she loves, such as her, her children, her daughter, something like that, that make it very much attached to and cannot let go and make her kind of suffering. So she just get tumbling into that suffering for some times, and she uh, make effort, use effort in everywhere, in every way, such as uh, she used all the Dhamma that she has taught to like keep telling herself what is what, what is what, and some kind of trying to get rid of the feeling, the emotion that she doesn't like, something like that. And then one day she get to exercise, she get to work out, and suddenly she can feel that all the uncomfortable feeling that she hold on for some time, it just uh, get away just like that. So Oh, okay, okay. Then when all the, excuse me, when the, the unlike, uh, un, unwanted emotion just get away just like that. The, the moment she can realize that what Luangta has taught is very correct, is always true. Whenever you get attached to anything formation, that the cause of suffering. That's what she can experience by herself.
มันเป็นภาพนิมิตภายในใจ ของแสดงถึงความพฤติกรรมภายในใจที่เราปฏิบัติ เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยที่ส่งผลจากอดีตปัจจุบันและจะส่งผลไปในอนาคตถ้าเราไม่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 เข้าใจตรงนี้มันก็จะทำพฤติกรรมอย่างเก่าคือ มันซ่อนเร้นอยู่ในใจเราเนี่ยแสดงเป็น ภาพนิมิตเป็นรูปนิมิตเลย ว่า เนี่ยมีตัวเราคือโยมรัตดาเนี่ยมีตัวเรา พยายามปีนเขาปีนเขาเหมือนกับเขาสูงที่หลังหลังวัดเนี่ย โดย ปรารถนาหวังจะไปเอานิพพานที่อยู่บนยอดเขา แต่ก็ปีนมาได้เยอะมากแล้วคือปีนเกือบถึงยอดเขาแล้ว ด้วยความเพียรความพยายามอดทนอย่างยิ่งยวด ปีนเพื่อจะไปเอานิพพาน โดยคาดหมายคาดหวังว่า อยากไปเอานิพพานที่บนยอดเขาคืออยากพ้นทุกข์อ่ะอยากพ้นทุกข์จากการยึดมั่นถือมั่นในครอบครัว ให้เป็นทุกข์ไม่อยากเกิดอีก อยากพ้นทุกข์ไม่อยากเกิดอีกอยากจะนิพพานสักทีเปรียบเหมือนนิพพานอยู่บนยอดเขา แต่ในขณะที่ปีนไปถึงไปถึงปลายเขายังไงก็ตาม แต่ คอยหันกลับไปมองครอบครัวข้างหลัง หันกลับไปมองครอบครัวที่อยู่เบื้องหลัง เหมือนกับว่าปีนขึ้นไป แต่อีกใจหนึ่งก็หันกลับไปมองครอบครัวข้างหลัง มันแสดงถึงว่าไอ้ขาดก็ไม่ขาดจริง แต่ก็อยากจะขาดจากความยึดมั่นถือมั่นครอบครัวให้เป็นทุกข์เพื่อจะได้นิพพานสิ้นทุกข์สิ้นภพชาติ ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ แสดงว่าเป็นเป็นยังไงอ่ะ เออโยมระดาหลวงตาถามกลับสิ
มันยังมีตัวเราอยู่เจ้าค่ะ
ไม่มีตัวเราปีนเขาไปเอานิพพานข้างหน้า ไม่มีตัวเราจะต้องหนีออกจากครอบครัว ขันธ์ห้าเป็นเพียงแค่ สมมุติชั่วคราวก็ต้องตายเน่าเปื่อยผุพังสลายไป ส่วนไอ้ที่มันจะยึด ไอ้นี้ไม่ตาย ถ้ายังยึดเป็นตัวเรา จะไปเอานิพพานบนยอดเขาแล้วก็อยากจะสลัดออกจากครอบครัวหนีครอบครัวจะไปข้างหน้าเราอยากจะหนี วิ่งหนีข้างหลังแต่จะไปเอานิพพานข้างหน้า อย่างนี้มันก็ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนแล้วก็มีตัวเราอะ ยึดถือตั้งข้างหน้าและก็จะหนีทั้งข้างหลัง แล้วถ้าไม่มีธรรมชาติแท้ๆไม่ต้องท่าธรรมชาติแท้จริงเนี่ย ขันธ์ห้านี่ร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งที่ตายเน่าเปื่อยผุพังแต่แล้วไม่เหลือตัวเหลือตน ดังนั้นและไอ้ส่วนที่มันเหลือเกินขันธ์ห้าที่เป็นตัวเป็นตนจะไปเอานิพพานข้างหน้าแล้ววิ่งหนีครอบครัวข้างหลัง วิ่งหนีความยึดมั่นถือมั่นในเป็นทุกข์ข้างหลัง แล้วใจพ้นทุกข์นิพพานข้างหน้า ไอ้ตัวนั้นมันก็ไม่ธรรมชาติก็ไม่มีอยู่จริงพระเจ้าตรัสว่าสเพสังขารานิจจาสังขารร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจเนี่ยเป็นทุกข์เป็นทุกข์ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้อง มันทุกข์ทุกข์ทนยากสเพธรรมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารเนี่ยเป็นอนัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารด้วยนะ ที่เราหนีเนี่ยเอาตัวเราหนีออกจากครอบครัวครอบครัวแล้วก็เป็นอนัตตา ไอ้ตัวเราจะหนีออกครอบครัวก็เป็นอนัตตา ไม่มีตัวเราจะเป็นครอบครัวได้และไม่มีตัวเราจะต้องหนีออกจากครอบครัวและตัวเราที่ไปเอาวิสังขารข้างหน้ามันก็เป็นอนัตตาอีกไอ้วิสังขารที่เราจะไปเอาก็เป็นอนัตตาอีก เพราะฉะนั้นพระเจ้าตรัสว่าทั้งสังขารเนี่ย สังขารครอบครัวก็เป็นสังขารหมดสังขารตัวเราร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่อยากจะออกจากครอบครัวอยากจะพ้นทุกข์ ไอ้เนี่ยมันก็เป็นสังขารเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าเป็นอนัตตายึดมั่นถือมั่นไม่ได้แล้วเราจะหนีออกจากครอบครัว จะไปเอานิพพานข้างหน้า นิพพานข้างหน้าเป็นเป็นวิสังขารพระเจ้าก็ตรัสว่าธรรมชาตินั้นน่ะไม่มีอะไรปรากฏแล้วก็เป็นอนัตตาไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ด้วย ไม่มีตัวเราเป็นผู้เดินทาง ไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวตนของเราหนีออกจากครอบครัวหนีออกจากความทุกข์ ไปหาสุขไปหานิพพาน นิพพานมีอยู่ ตัวตนพูดถึงนิพพานไม่มี ตัวเราพูดถึงนิพพานไม่มี ทางอริยมรรคอริยผลมีอยู่ แต่ตัวตนตัวเราผู้เดินทางไม่มี
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
Uh, forward, the lady has reports. Uh, หลวงตา has visualized in, in him, it's just like kind of limit of her situation. It's just like she puts very much effort just to climbing the mountain. At the top of mountain is Nibbana that she created. And at the same time, she just like turned back and worry about her family back.
What does it mean? The visualize depicts that uh, she, she still has some sense of self who try to get Nibbana, who try to do anything to get Nibbana. And do, by doing that, it means that she tried to run away from what she see is a problem in her life. Let's say family, uh, the problem in her family, something like that. So หลวงตา said, both are not correct, both are wrong way to go. Because if we do, if we doing like that, it's just like we still have sense of self who do anything and run away anything. Just to expect that doing something that get us sense of us to attain Nibbana. And หลวงตา said, uh, we need to understand the right view that there is no one to attain anything, because the, the Buddha's teaching, one of Buddha teaching, the important one, he always teach that all formation is just non-permanent thing, it's impermanent. Nothing that stays still, it changes all the time. And all the formation in the entire universe is non-self. So if the fact is non-self, who is the self who climbing up the mountain and get and attain the Nibbana? Who is the one that has self who run away from the problem of their life? The actual fact is there is no one. So therefore, any attention is just the not correct way. It's just the way to not to, it's not Nibbana. It's just the way to make you suffer. It's just fruitless way.
โอเคไหมโยมระดา
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ลูกสาวโยมระดาชื่ออะไรนะเข้าใจแม่ไหม เข้าใจไหมที่ที่สอนแม่แล้วหนูก็เข้าใจทำไปด้วยเลยไหม
เข้าใจค่ะ
อ่าน่าโดนฟังฟังแม่นะลูก
ค่ะ
อ้าวแล้วหนูดูซิว่าหนูเข้าใจแม่พูดไหม
เข้าใจเจ้าค่ะหมูแดง
อ่าหนูชื่ออะไรนะมดแดง
เจ้าค่ะ หมูหมูแดงค่ะ
เออหมูแดง
ค่ะก็คือน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันที่ ที่ที่หมูแดง
ก็ติดอยู่เหมือนกันเป็นอยู่เหมือนกัน
เอ่อ ที่เพราะอยู่บ้านเอ่ออยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเอ่อ ก็ ทั้งหมดทั้งคือหนู
คือหนูหมูแดงก็มี มีครอบครัวเนาะมีสามีและลูกเนาะเหมือนกันก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจคุณแม่ค่ะก็คือคุณแม่ก็มีลูกหลายคนมีน้องชายอีกสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีเราอีกหนึ่งเนาะมีเราก็เป็นลูกด้วย
แล้วมี หมูแดงอีกคนนึงอะค่ะแต่ว่าเราก็จะสนิทกันเวลามีอะไรพูดด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันแต่อันเนี้ยก็เหมือนกับ
เออเออ
เอาจริงๆก็คือหมูแดงเข้าใจเพราะว่าเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่มา มันมีคำนึงที่เหมือนกับหลวงตาสอนแล้วมันปิ๊งเลยก็คืออย่าเอาใจเราไปอยู่กับเขามากเกินไป แล้วอันเนี้ยมันก็ทำให้เหมือนกับจำมาไม่ว่าจะทำอะไรเกิดความทุกข์หรือใดๆไม่ว่าจะเป็นสามีลูกหรืออะไรมันเป็นเพราะว่า เรา ถ้าเราเอาใจเราไปอยู่กับคนอื่นมากเกินไปโดยที่เราไม่ดูแลใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ทำให้เรา ทุกข์แล้วเหมือนกับอย่างคุณแม่เขาก็อยากจะไปนิพพานเพราะหมูแดงก็เข้าใจว่าแบบเหมือนกับเอ่อ เขา อยากจะพ้นทุกข์ค่ะแล้วพอมันมีสิ่งต่างๆภายนอกที่มาทำให้เขารู้สึกเศร้าหรือว่ามาทำให้เขาคิดมากหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าเป็นคนอื่นมันอาจจะไม่ไม่คิดมากหรือไม่ทุกข์เท่านี้แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนในครอบครัวมันก็อาจจะ มี เขาเรียกว่ามีเอฟเฟกต์หรือว่ามีหนักกว่าทำให้พ้นยากเหมือนกับพยายามจะพ้นเท่าไหร่ก็ไม่พ้นเหมือนอย่างที่หลวงตาสอนเมื่อกี้ว่าปีนเขาแล้วก็ร่วงมาปีนเขาแล้วก็เพราะว่าเหมือนกับยังพะวงยังติดอยู่ตรงนั้นซึ่ง ก็เกี่ยวกับที่เราคุยกันวันนี้ทั้งหมดก็คือ มันเป็นตัวตนในสิ่งที่ยึดติดกับความรู้สึกเศร้าหรือความเรื่องทุกข์ที่เข้ามาถ้าเกิดว่าไม่ยึดติดได้ซึ่งมันยากมากค่ะมันก็จะจะจะหายไปใช่ไหมคะ
ก็คือจะไม่มีผู้ทุกข์ก็จะไม่มีผู้ทุกข์ไม่มีอะไรหายไปไม่มีผู้ทุกข์
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มีตัวไม่มีไม่มีไม่ยึดติดสิ่งใดก็จะไม่ไม่มีไม่มีตัวตนที่สร้างที่จะมีตัวมีตัวตนขึ้นมาในใจความจริงตัวตนในใจไม่มีแต่พอยึดสิ่งใดปุ๊บก็จะมีตัวตนขึ้นมาเลย แต่แต่ตัวตนที่จริงๆไม่มีแต่พอไปยึดปุ๊บมันสร้างเป็นตัวตนที่ตัวเราไปยึดเพราะถ้ายึดนะใครยึดก็คือเราเป็นคนไปยึดแล้วใครทุกข์ล่ะก็เราเนี่ยเป็นคนทุกข์เพราะเราสร้างเป็นตัวตนมา
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีไม่ยึดปุ๊บก็ไม่ตัวตนของเราไม่มีเหลือแต่ขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันทุกข์ใจไม่ได้ขันธ์ห้ามันได้แต่เกิดแก่เจ็บตายแต่ขันธ์ห้ามันทุกข์ใจไม่ได้ ไอ้ความยึดเนี่ยจึงทำให้ทุกข์ใจและความยึดที่ทุกข์ใจเนี่ยมันไม่ตายซะด้วยอันเนี้ยมันตายแต่ขันธ์ห้าแต่ไอ้ความยึดในทุกข์ใจมันไม่ตายน่ากลัวที่สุด แต่จริงๆถ้าไม่ยึด ไม่ก็จะไม่มีตัวตนของผู้ยึดเมื่อไม่มีตัวตนผู้ยึดความทุกข์ก็ไม่มีเรียกสมมติสมมติเรียกว่านิพพาน
เจ้าค่ะ สาธุค่ะ
ณดลเข้าใจแม่กับคุณย่าคุณยายไหมครับ ไอ้ไอ้หนูเข้าใจไหมลูกมามามาชุดเดียวกันเลย อะเนี่ยไอ้
แคลร์เข้าใจไหม
ไอ้แม่แม่ของ
อ่ะพูด
แข
เข้าเข้าใจว่า ถ้าเราเอา
พูดเองเลย
แม่พูดว่าอะไร
อ้าว
แม่
ถ้าเราอะไรครับณดลณดลเก้าขวบ
ดนดนดนจำได้แต่ว่า
อ่ะลืมจำได้
แปดขวบณดลแปดขวบว่าไงนะ
ค่ะ
ถ้าเราเอาอะไรนะณดลว่าถ้าเราเอาอะไรนะลูก
เราเอาใจเรา
ใจไปให้กับ คนอื่นเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเราใจไว้กับคนอื่นแล้วจะเป็นไงลูก
และ และเราจะทุกข์
เราจะทุกข์เออสาธุสุดยอดสุดยอด
จริงๆก็ ตัวตนมันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะเจ้าค่ะมันเป็นแค่บางครั้งบางคราวที่ บางทีมันก็มาบางที เจ้าค่ะ <laughs> มันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา แต่มีเมื่อไหร่ก็ทุกเมื่อนั้นเจ้าค่ะ
ถ้าเหมือนณดลแปดขวบก็ว่า ถ้าไม่เอาจิตหรือใจอะ ไปฝากหรือไปยึดไว้กับสิ่งใด ก็จะไม่มีตัวตนไม่มีตัณหาไม่มีความทุกข์ แต่ถ้าขณะจิตใดเนี่ย เอาจิตหรือใจไปฝากยึดไปกับสิ่งใด ไม่ว่าจะไปฝากคนใด ไม่ว่าจะไปฝากกับสิ่งใดวัตถุสิ่งของเรื่องราวใด ไม่ว่าจะไปฝากสิ่งใดในอดีตไม่ว่าจะฝากสิ่งใดในอนาคตไม่ว่าจะไปฝากไว้สิ่งใดในปัจจุบัน แม้แต่ไปฝากกับอาการที่โปร่งโล่งเบาสบายและรังเกียจอาการไม่โปร่งโล่งเบาสบาย หรือไปฝากไว้กับนิพพานที่ยังไม่รู้นิพพานคืออะไรแต่ไปอยากได้ในสิ่งที่ยังไม่ถึงเลยยังไม่รู้ไม่เห็นมันเป็นอะไร แต่ไปฝากไว้ก่อนแล้วเมื่อขณะจิตใดที่ไปฝากไว้กับสิ่งใด แม้แต่พระนิพพาน แม้แต่ฝากไว้กับธรรมในนิพพานก็จะเกิดตัวตนทันทีเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานทันทีให้เป็นทุกข์ทันทีส่งผลให้ปฏิจจสมุปบาทมันหมุนไปเลยหมุนหมุนหมุนเป็นขณะจิตขณะจิตต่อเนื่องกันไปเป็นสันตติต่อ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 กันไป แต่ เมื่อไหร่ที่สิ้นเอาใจไปฝากหรือใจไปไว้หรือเอาจิตเอาใจไปยึดไว้สิ้นการยึดเอาจิตเอาใจไปยึดสิ่งใดเอาไปฝากไว้กับสิ่งใดเอาไปตั้งไว้กับสิ่งใด เอาไปอะไรล่ะ เอาไปเอาไปยึดเอาไปฝากเอาไปอะไรนะ เอาไปเอาไปไว้ใช่ไหมไว้กับสิ่งใด ไม่ว่าจะคนตัดสิ่งของไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรืออาการไปในร่างกายจิตใจไม่ว่าจะเป็นธรรมหรือเป็นนิพพาน มันก็จะวิญญาณเนี่ยก็สยบติดกับสิ่งนั้นเรียกว่า วิญญาณที่เป็นตัวตนสร้างเป็นภพเป็นชาติเป็นตัวตน ที่พร้อมจะไปเวียนว่ายตายเกิดให้เป็นทุกข์ตลอดไปในปัจจุบันก็จะเป็นทุกข์อยู่และในอนาคตก็จะเป็นทุกข์เรียกว่า มีความอยู่ในท่ามกลาง ประมาทที่เป็นทุกข์ทั้งในภพในภพชาตินี้และในภพชาติต่อๆไปคือในภพในภพชาติทั้งสอง ถ้าไม่เอาจิตหรือใจไปฝากไว้กับคนใดหรือสิ่งใด ก็จะไม่มีตัวตน ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีทุกข์ไม่มีภพชาติ ความทุกข์ก็ไม่มี จึงไม่ต้องคิดทำลายตัวตน แต่ สิ้นยึด สิ้นเอาจิตใจไปฝากไปหวังไปอยู่กับสิ่งใด ก็จะไม่มีวิญญาณหรือจิตหรือใจที่เป็นตัวเป็นตนไปสยบติดกับสิ่งใด ดังเช่นที่ ท่านกล่าวว่า หลวงปู่องค์หนึ่งเนี่ย เอ่อ เอ่ยชื่อท่านก็คงได้เพราะว่า อ่านแล้วอ่านจากนั้นนะอ่านจาก มีผู้โพสต์มา ไม่ได้ฟังจากท่านโดยตรงคือหลวงพ่อเยือน หลวงพ่อเยือนอะไรสันติกโลหรือไงเนี่ย นะ ศิษย์ของหลวงปู่ดูลย์โตโลหลวงปู่ดูลย์ก็ฝากท่านไปอยู่กับหลวงตามหาบัว นี่เราอ่านนะเราอ่านจากที่เขาโพสต์มาเราก็ไม่ได้ยินจากท่านโดยตรง ว่า หลวงปู่เยือนเนี่ย ท่านก็หลวงพ่อหลวงพ่อเยือนหรือหลวงปู่เยือนเนี่ย ท่านอยู่กับหลวงปู่ดูลย์ตุโลเจ้าแห่งจิตที่เป็นพระอรหันต์เนี่ย ตอนขณะที่หลวงปู่ดูลย์ตุโลจะ ดับขันธ์ดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วท่านก็ถามหลวงปู่ดูลย์ตุโลว่า เออหลวงหลวงปู่ หรือพ่อแม่ครูอาจารย์ พออยู่พอไปไหม ไหวไหมอย่างเงี้ยทำนองนี้คือแย่แล้วอาการหนักแย่แล้วจะจะดับขันธ์นิพพานแล้ว หลวงปู่ ตอบว่า เมื่อ ไม่มีที่ยึดไม่มีที่หมายไม่มีที่ตั้งอยู่ จิตก็ไม่มีตัวตน จิตหรือวิญญาณก็ไม่มีตัวตน แล้วท่านก็ดับไป ที่ท่านใช้คำว่าดับไปไม่เหลือมันไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือ ที่ท่านกล่าวว่า โลกอะ มีแต่กิเลสตัณหามีมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดโลกเป็นเช่นนั้นเอง จะมีแต่กิเลสตัณหามีมากขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดแต่ทำสิ้นสุดที่ความไม่มี อยู่กับความไม่มี ไม่มีใครได้ไม่มีใครเป็นอะไร สุดท้ายก็ตายไปกับความไม่มี ไม่มีตัวตนไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น ก็เพราะว่า จิตหรือวิญญาณไม่มีที่สยบติดไม่มีที่ฝาก ไม่มีที่ยึดไม่มีที่ตั้งอยู่จิตวิญญาณก็ไม่มีตัวตน ดังนั้นจึงไม่ต้องคิดทำลายตัวตนเพราะตัวตนไม่มีให้ต้องถูกทำลาย
กราบขอโอกาสอีกนิดนึงเจ้าค่ะ องค์หลวงตาเจ้าค่ะในเคสที่ คนปฏิบัติที่ใช้ ลมหายใจเป็นวิหารธรรมถ้าจิตสุดท้ายแล้วลมหายใจดับ เขาจะไปไหนเจ้าคะ
ไม่มีตัวตนไม่มีที่ฝากไม่มีที่ยึดไม่มีที่ตั้งอยู่ แล้วจะมีใครไปไหนและจะมีใครมาเกิด แล้วจะมีใครตั้งอยู่ จะหายใจไปก็หายใจไปสิเพราะธรรมชาติต้องหายใจอยู่แล้ว ไม่หายใจก็ตายก็แค่นั้นแหละ หมอทานสเลด อ้อมว่าไม่ใช่อ้อม
So I try to make a summarize of this case. Uh, so the daughter, she is a daughter of the lady. Uh, she said she understands the mother very well because she herself has a son. And she uh, see the point that any attachment there is any attachment there is self, there is suffering. So in a nutshell, that uh, if we can understand that all the suffering will disappear, right? She asked หลวงตา. So หลวงตา uh, said, the practice is not just for, it's not for disappearing suffering. It's not for get rid of suffering. But the fact that there is no one who suffer, it's different. So หลวงตา make an explanation about this, because the fact that there is no self, right, to suffer. Now หลวงตา said, uh, give explanation about, uh, excuse me, uh, later on, หลวงตา asked uh, Nadon, his son, to, uh, did you understand what we talk about right now? So the boy said, uh, if we don't lay down our heart to anything, there is no suffering. หลวงตา said, yes, that's excellent. Because if there is no there is no attachment, there is no self, so there is no suffering. But if any attachment arises, because the self arises when there is attachment, if we clinging on something, there is the sense of self arise at that time.
Yourself is not always constant, it's not permanent all the time. The sense of self, the atta, will arise according to attachment to anything. And Luangta give a story about one of uh, the, the greatest master, Luang Por Yuan. And when his ma- master really close to death, he asks, uh, uh, Venerable Master, are you okay? คำถามคืออะไรนะคะ Oh, the question is, uh, where are you going to? He asked his master that going to die, where are you going to? So the master, the greatest master, master Luang Pu Dun said, if there is no attachment, there is no self,
ไม่มีไม่มีที่ยึดไม่มีที่ตั้งอยู่ จิต
ไม่มีจิต
จิตไม่ไม่ไม่มีที่ยึดไม่มีที่หมายไม่มีที่ยึดไม่มีที่ตั้งอยู่ จิตก็ไม่มีตัวตน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ If there is no attachment, there is no mind, no place to go into. So it disappears, all disappears just like that. There is no place to be reborn. If no reborn, no die. It's like that.
ซึ่งพระเจ้าก็ตรัสว่าวิญญาณที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดอีกก็จะดับไปเหมือนเปลวไฟสิ้นเชื้อเมื่อจิตไม่มีที่ยึดไม่มีที่หมายไม่มีที่ตั้ง
So the Buddha said, when the mind transcends the attachment, there is no attachment, there is no self, no place, nowhere to go.
ไม่มีการไปไม่มีการมา ไม่มีการตั้งอยู่
It's just like a flame. When it disappears, when it ceases, it ceases just like that. We can't say that it ceases to where, right? It just ceases just like that. And there is no place to go. There is no more destination to go. It just ceases.
นั่นแหละนิพพาน
That's the Nibbana.